ครับผมพี่น้อง กราบสวัสดีกันตอนเช้าๆ ครับผมเนาะ บ่เช้าปานใดพี่น้อง สวยเติบแล้วฝนตกครับผม ออกไปยามปลาไหลพี่น้อง ฝนตกค่ำว่าสิไปถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งครับผมเนาะ แต่ว่าฝนตกบักแฮงครับผม ยามเช้าก็เลยบ่ได้ถ่ายครับผม เปียกเบิดพี่น้อง ฟ้าวย่านฝนครับผม ฝนแฮงครับผม เป็นตาย้าน วันนี้ก็เลยนี่ล่ะ ก็เลยสิพลาดโอกาสพี่น้อง ก็เลยมาสรุปผลงานครับผม <coughs> บั้งที่เข้ามามีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกบั้งครับผม กองจิบกึมอยู่ทางหลัง <laughs> บ่เข้าครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวมาลุ้นครับนำกันครับผมว่า <coughs> เช้าเนี่ย เข้ามาหกบั้งนี่ เฮาสิหมานตัวใหญ่ตัวน้อยครับผม แต่ผมคิดว่าเนี่ยมันมีหนักๆ อยู่สองสามบั้งนะผมเนาะ แต่สิใหญ่สิน้อยพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับผม เดี๋ยวเบิ่งบั้งหนักๆ ก่อน บั้งไหน เอาบั้งนี่แหละหนักกว่าหมู่พี่น้อง เห็นแต่หัวนี่ <laughs> เหลี่ยมภาพเลยพี่น้อง บ่ต้องพากย์ครับผม ฝนก็ตก เหมือนจะตกมาอีกครับผมนี่ มืดๆ มาครับผมเนาะ บ่รู้ว่าทางบ้านพ่อแม่พี่น้องฝนตกบ่เด้อครับผม เอา โอเคครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งหลังแรกพี่น้อง <coughs> ฝนตกที่เป็นหวัดนี่ครับผม โอ้ พี่น้องมาแล้ว ตัวนี้ปอด โอ้ บักใหญ่ครับผม เหลี่ยมภาพ เหลี่ยมภาพ เหลี่ยมภาพพี่น้อง ปอด ปลาละกัก ปลาละกัก ใหญ่โพด ใหญ่โพดพี่น้อง เดี๋ยวต้องสั่งมึงแล้วนี่ตัวนี้ <laughs> โอ้โห เหลือง งามครับผมพี่น้อง เนี่ย ว่าสิบ่ไปกับย่านน้ำมันเข้าแล้วมันน้ำท่วมครับผม อ๋อ เดี๋ยวหามันออก เอาใส่สบกไว้ก่อน สิไป มาแล้วพี่น้อง แต้มแรก อู้ หกหลัง บ่ค่อยเข้าปานใดครับผม แต่ว่าเข้ากับ คันเข้ารุ่นนี้ก็สองสามโต สี่โต ถือว่าคุ้มครับผมเนาะ เอา เบิ่งบั้งที่สองพี่น้อง ปะลึกกึก ปะลึกกึก หนึ่ง มา เจ้าตัว มีแต่หางไวๆ มีแต่หางไวๆ พี่น้อง บั้ม <laughs> โอ้โห ไล่ๆ กันครับผม ไล่ๆ กันเลย ได้ละ นี่ ตัวนี้ นี่พี่น้อง ตัวนี้ละนี่ ตรงปลายนิ้วบ่าวเบลนี่ เดี๋ยวจับให้เบิ่งครับผม สิซ้ำกันเลยล่ะ ใส่ละ นี่ หัวมันจะน้อยกว่าตัวบางหันครับผม ปลาละกัก ปลาละกัก อื้อ เหลืองอร่าม งามคัก อะไร มา เบิ่งบังหนักๆ พี่น้อง นี่พี่น้อง หนักตึ้ง หนักตึ้ง หนักตึ้งครับผม โอ้ มาแล้ว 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 โอ้โห พี่น้อง เบิ่งครับผม ปลาลึกกึก ปลาลึกกึก ตุ่ม โอ้ เกิน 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 เกินไปแล้ว นี่ ตัวที่สามพี่น้อง ตัวที่สาม ปลาลึกกึก ที่สาม ตัวที่สาม ถือว่าคุ้มนะครับเนาะ ส่ำนี้ก็ถือว่าผ่านแล้วพี่น้อง ตัวใหญ่สามตัว ตัวละครึ่งโล ครึ่งโลครับผม มาดูตัวนี้ครับผม เบาๆ บ่หนักปานใด โอ้โห มาแล้ว ตัวน้อย ตัวน้อย งามๆ ไป โอ้ อาจจะโลกว่าหรือ 2 โลได้แล้วผมเนาะ นี่พี่น้อง อีกสองบั้งครับผม เบิ่งแล้วบ่ใหญ่ปานใดครับ เป็นปลาไหลน้อย เบาๆ นะ บ่รู้ว่าจักตัว น่าจะตัวสองตัวนี่แหละ มาแล้ว หนึ่ง สอง สองตัว เพราะว่าเขาใส่คนละหมาย ขยายไปครับผมเนาะ หมายนี่ปลาไหลน้อย ตัวบ่ค่อยใหญ่ แต่ว่าก็ใส่ได้ครับผมเนาะ กำลังผัด หนึ่ง มาแล้ว สอง เบิดแล้ว หกหลัง เหยื่อปลาต้มเราเหมือนเดิมเด้อพี่น้อง ปลาน้ำจืดนะผมเนาะ ปลาอิหยังก็ได้ผมสามารถต้มได้เบิดครับ เอาเทเบิ่งคักๆ อู้ พี่น้อง คักขนาดครับผม นะ เบิ่งมือบ่าวเบลเด้อ เนาะ อู้ เกินไปแล้วพี่น้อง ใหญ่บักคักวะ เดี๋ยวชั่งกิโลนำกันครับผม ว่าเฮาสิได้จักกิโลเนาะ พี่น้อง เดี๋ยวผมสิมาชั่งปลาไหลใหญ่สามตัว ชั่งแค่สามตัวพอครับผมเนาะ เอาเบิ่งสามตัวมันสิหนักจักกิโล ปลาไหลสามตัวนะผมเนาะ ปลาไหลสามตัวใหญ่ๆ ครับผม โอ้ สามตัวโล 5 ครับผมเนาะ <laughs> เบิ่งความใหญ่ครับผม สามตัวเลยพี่น้อง โล 5 อันน้อยๆ สิอยู่ระหว่างนี่แหละ 7 ขีด 8 ขีดประมาณนี้ เอาแค่สามนี่ตัวนี่ก็รู้เรื่องครับผมเนาะ ใหญ่ๆ ครับผม สามตัว โล 5 โอ้ โล 5 บ่แม่น ตีไปซะมันโล 6 พี่น้อง โล 5 ครับผม โอ้ คักขนาดครับผมเนาะ โอเคครับผม นี่ครับ ปลาไหลใหญ่ของเรา เอาแค่สามตัวนี่ก็เหลือแหล่แล้วพี่น้อง โล 5 ใหญ่ มันอ้วนครับผมเนาะ ซุมน้อยๆ ก็สิบ่ฮอดโลดอก ตีปลาไหลมื้อนี้ก็สิราวๆ โล 2 โลอยู่ 2 โล 2 โล 5 <laughs> โดยรวม <laughs> อู้ ปลาไหลบ่อนี่เหลืองครับผมเนาะ น้ำคนละสีกับตัวน้อยเลยนะ น้ำคนละอย่างกันครับผม สีมันเลยคนละอย่าง แล้วก็อ้วนใหญ่ ดี ปลาไหล โอเคครับผม สำหรับมื้อนี้บ่าวเบลลูกอีสานขอตัวลาไปก่อนครับผม กะยังมีความหมานมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าครับผมเนาะ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับผม มื้อนี้ขอโทษหลายๆ ครับผมเนาะ มันถ่ายบ่ได้ครับผมเนาะ ฝนมันตกแฮงครับผม กะนี่แหละ บ่าวเบลยังหมานคือเก่าละพี่น้อง สวัสดีครับผม